First blood. First blood. First blood.
โอเคครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาสอนนั่งตั้งไอวอลแบบ2นิ้วนะครับ ก็ถ้าใครเล่น2นิ้วอยู่ก็ดูได้นะครับผมเห็นมีแต่คนสอนแบบว่าอะไรอะ3นิ้วไงคลิปนี้ผมก็จะมาสอนแบบ2นิ้ว นี่ครับการตั้งค่าก็ขั้นสูงนะครับ ตอนจริงผมปรับราบรื่นนะที่ปรับขั้นสูงเพราะว่าอัดคลิปนะครับคลิปจะได้ชัดๆหน่อย ถ้าเล่นแบบปกติผมก็ปรับราบรื่นนะครับ นี่นะ การตอบสนองก็ร้อยหมดนะครับยกเว้น AW นะครับผม การควบคุมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนปุ่มก็ปุ่มเดิมๆเลยนะ2นิ้วเดิมๆเลยไอวอลซ้าย นั่งขวากระโดดขวานะครับ ไอวอล100ปุ่มยิง52นะครับผม ประมาณนี้นะ นี่นะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ นี่นะครับขั้นตอนแรกนะครับก็คือ ขั้นตอนแรกนะก็คือ นี่นะครับให้เราสมมติยิงขึ้นฟ้าใช่ไหมปุ๊บอย่าปรับปุ่มยิงนะครับอย่าปรับปุ่มยิงนะ ให้กดไอวอล ดันปุ่มยิงลงมาแล้วกดนั่งแล้วกดตั้งนะครับผมตั้งปุ่มขวานะ นี่ครับลากขึ้นกดไอวอลลากปุ่มยิงลงมากดนั่ง แล้วกดตั้งนะครับประมาณนี้นะ ลากขึ้นกดไอวอลเลื่อนปุ่มยิงลงมากดตั้งเฮ้ยกดนั่งแล้วกดตั้ง ปึ๊บ เห็นป่ะประมาณนี้ครับเอ้ยผมลืมเพิ่มเดินเลยมันมีเดินด้วยนี่หว่าแป๊บหนึ่งนะ แบบนี้นะ ปึ๊บ กดตั้งครับตั้งปุ่มขวานะครับ แล้วกดไอวอล นั่งแล้วก็เดินนะครับแล้วก็ตั้ง จะเดินมาทางไหนก็ได้ครับทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้นะนี่นะถ้าทำเร็วๆก็ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บเห็นปะ ประมาณนี้นะ จะเดินทางไหนก็ได้ครับทางขวาหรือทางซ้ายก็ได้นะครับนี่นะปึ๊บปึ๊บกดไอวอลเลื่อนปุ่มยิงลงมากดนั่ง แล้วกดตั้งนะครับนี่นะประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับประมาณนี้นะ ทำเร็วๆก็ประมาณนี้แหละผมเร็วได้เท่านี้แหละสุดๆละ เดี๋ยวนี้คนไปเล่น3นิ้วก็หมดแล้วไงผมแบบเลยไม่มีแบบเห็นไม่มีคนสอนแบบ2นิ้วเลย ผมก็จะมาสอนแบบ2นิ้วนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ช่องที่สอนก็จะเป็นแบบ3นิ้วตั้งแบบพิวๆตั้งแบบลาตรงลาเต้อย่างเงี้ย ผมก็ไม่เอานะเพราะผมชอบเล่น2นิ้วมากกว่านะครับไม่ชอบ3นิ้วนะ3นิ้ว4นิ้วไม่ชอบเล่นไม่ถนัด 2 นิ้วผมยังเล่นไม่ถนัดเลย นี่ครับนี่ เดี๋ยวผมไปสอนมันดีกว่าแล้วแม่งพูดไม่รู้เรื่องเลย มา รอบนี้ผมจะพูดแบบว่าช้าๆชัดๆแล้ว แต่ผมขอซื้อปืนก่อนนะ เฮิบ เป้งนี่นะ เดี๋ยวผมมาบอกแบบรอบนี้แบบละเอียดเลย พูดช้าๆแล้วพูดเร็วเกิน มา นี่นะครับ เป้งนี่ทำแบบเร็วๆก่อนเดี๋ยวผมสอนไม่ต้องห่วง เนี่ยถ้าทำเร็วๆก็ประมาณนี้นะปึ๊บ ปึ๊บ ผมลืมบอกเวลาตั้งผมไม่ได้ตั้งกดตั้งเฉยๆนะครับ ผมตั้งไปทางซ้ายนะครับทางซ้ายหรือว่าทางขวาแหละแล้วแต่เรา แบบว่าสะบัดอ่ะผมพูดไม่ถูกยังไงอ่ะทุกคนสังเกตปุ่มยิงผมนะ มันจะแบบเลื่อนออกไปด้านข้างอ่ะเห็นปะเวลาผมตั้งเห็นไหม มันจะเลื่อนปึ๊บเห็นปะนี่ไปด้านขวา นี่ไปด้านซ้ายเห็นปะมันจะเลื่อน ผมอันนั้นคือผมสะบัดนะ ปึ๊บกดเลื่อนเจ็ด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 ตั้งแบบเลื่อนๆอ่ะ ผมไม่ได้กดแบบตั้งเลยนะครับผมกดตั้งแบบเลื่อนนะครับเลื่อนไปทางซ้ายเลื่อนไปทางขวานะ นี่นะ แล้วจังหวะที่เรากดปุ่มเดินนะครับให้เรากดพร้อมปุ่มนั่งเลยนะ พอเรานั่งปุ๊บก็ให้เรากดเดินเลยนะครับนี่นะอย่างนี้นะ นั่งปุ๊บก็กดเดินเลยนะครับเดินไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้นะครับนี่นะประมาณนี้ ถ้าทำเร็วๆเนี่ยผมว่าแค่นี้ก็ถือว่าได้นะถ้าคนเล่น2นิ้วอ่ะ ปุ่มผมก็ปุ่มเดิมๆด้วยไม่ใช่ปุ่มแบบ ปุ่มไฮไลท์ด้วย นี่นะ เฮ้บ นี่เป็นไง เฮ้บ นี่นะ ปึ๊บ2 นิ้ว2 นิ้วนะครับผมไม่ใช่เล่น3 นิ้วนะ ผมว่ามันก็ยังไม่แบบมันยังไม่พิ้วมากหรอกมันไอวอลแบบไม่ได้เวอร์แต่ว่าก็2 นิ้วอ่ะก็ได้เท่านี้แหละ <laughs> ก็ผมเล่น2 นิ้วมันก็ได้เท่านี้แหละนี่มารอบนี้ผมสอนแบบละเอียดแล้ว มาครับรอบนี้ผมสอนแบบละเอียดแล้วนี่นะ นี่นะครับ ยิงขึ้นปุ๊บ นี่นะ กดไอวอล เริ่มปุ่มยิงลงมากดนั่งนะครับแล้วก็เดินนะครับแล้วก็ตั้ง นั่งกับเดินให้พร้อมกันนะครับแต่นี่ผมทำช้าๆนะนี่ปึ๊บกดไอวอลแล้วเริ่มปุ่มยิงลงมา นั่งกับเดินพร้อมกันแล้วก็ตั้ง นี่นะครับปึ๊บ เริ่มปุ่มยิงลงมานั่งกับเดินพร้อมกันแล้วก็ตั้งนะครับผม แบบนี้แหละไม่ยากนะครับง่ายๆนะนี่ทำเร็วก็ประมาณนี้นะครับ เฮ้บนี่ลากขึ้น เลื่อนจอลงมาแล้วกด นั่งกับเดินพร้อมกันนะครับแล้วก็ตั้งไอวอลนะ นี่นะประมาณนี้ ต้องฝึกนะครับนี่เว้ยผมว่าแค่นี้ก็ถือว่าพิ้วนะ2 นิ้วเนี่ย ก็ใช้ได้แหละแต่ว่าก็ไม่ได้พิ้วมาก นี่นะ เฮ้บ ไม่ยากนะครับไม่ยากฝึกกันได้ฝึกกันได้ นี่นะครับ ปึ๊บ ยิงขึ้น ปึ๊บไอวอลนั่งกับเดิมพร้อมกันแล้วก็ตั้งนะครับนี่ ปึ๊บ ถ้าคนมีพื้นฐานก็ทำแป๊บเดียวแหละผมว่าเดี๋ยวก็ได้ถ้าคนมีพื้นฐานนะ เนี่ยประมาณนี้ ก็มีแค่นี้นะครับทุกคนคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม ด้วยนะครับขอบคุณครับ
First blood.